บทที่ 9 ครับพูดถึงเรื่องของ
เช็คได้แค่สามแถวทุกคนตอนเนี้ย
Air Transportation กับ
ทำไม
International Trade นะครับ
แกบอกว่าค่อยเช็คที่หลัง
เรื่องของการขนส่งทางอากาศ แล้วก็การค้าระหว่างประเทศเราบอกว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวการค้าขายสินค้าระหว่างประเทศเนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วแต่ในอดีตเราขนส่งทางเรือพอมีการพัฒนาการขนส่งทางอากาศเยอะขึ้นมันก็มีส่วนช่วยทำให้การขายสินค้าระหว่างประเทศเป็นไปกว้างขึ้นมากขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นสาเหตุที่การขนส่งทางอากาศมีส่วนสนับสนุนการค้าระหว่างประเทศก็เพราะว่าสินค้าบางอย่างในอดีตเนี่ยมันขนส่งทางทะเลแล้วมันไปถึงที่นู่นแล้วมันเน่ามันเสียมันไม่สามารถส่งแล้วแบบให้ถึงได้สุกหรือสดตามกำหนดเวลาได้มันใช้ระยะเวลานานเขาก็เลยสินค้าบางประเภทก็เลยไม่มีโอกาสค้าขายหรือไม่มีโอกาสขายระหว่างประเทศแต่พอมีกระบวนการขนส่งทางอากาศมาการค้าระหว่างประเทศมันก็เลยทำให้เกิดการเติบโตขึ้นผมเอาภาพแรกที่เป็นเรื่องของแผนที่ให้คุณดูผมยกตัวอย่างประเทศฝรั่งเศสเขาบอกประเทศฝรั่งเศสเขาขายสินค้าภายในประเทศของเขาเนี่ยมูลค่าในการซื้อขายสินค้ามันก็มีอยู่กระจุกหนึ่งแต่เมื่อไรก็ตามที่มันมีการขยายขอบเขตการค้าไปยังประเทศใกล้เคียงมูลค่าการซื้อขายสินค้าหรือมูลค่าทางเศรษฐกิจมันก็สูงขึ้นถ้ามันยิ่งกระจายขอบเขตไปได้กว้างมากเท่าไหร่มูลค่าหรือจำนวนผู้บริโภคก็ยิ่งเพิ่มสูงขึ้นในประเทศไทยก็เหมือนกันถ้าเราขายสินค้าแค่ในประเทศอย่างเดียวมูลค่าทางเศรษฐกิจมันก็มีอยู่กระจุกตัวแบบเดียวแต่ถ้าเกิดเราสามารถขยายให้มันไปได้ไกลขึ้นขยายไปที่จีนได้อินโดนีเซียได้มูลค่าในการซื้อขายสินค้ามันก็มากขึ้นแต่การจะขยายหรือการกระจายสินค้าให้มันไกลขึ้นได้มันก็ต้องอาศัยการขนส่งที่มันมีประสิทธิภาพเนาะหนึ่งในนั้นก็เป็นการขนส่งทางอากาศในส่วนแรกๆผมจะให้คุณดูเรื่องของการค้าระหว่างประเทศก่อนว่ามันคืออะไรนะครับแล้วเวลาเรียนไปด้วยคุณก็ต้องนั่งคิดต่อไปด้วยว่าการค้าระหว่างประเทศคืออะไรการขนส่งทางอากาศมีส่วนช่วยในการสนับสนุนในเรื่องอะไรบ้างนะครับอันแรกดูนิยามการค้าระหว่างประเทศหมายถึงการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการเกิดขึ้นในอาณาเขตระหว่างประเทศคำว่าระหว่างประเทศหมายความว่าต้อง2ประเทศขึ้นไปนะระหว่าง between 2ประเทศเขาใช้คำว่า international trade นะฮะระหว่างประเทศคือ2ประเทศขึ้นไปนี่ครับเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าการแลกเปลี่ยนบริการเกิดขึ้นระหว่างประเทศทำไมถึงจะต้องมีการค้าระหว่างประเทศสาเหตุแรกๆเลยทรัพยากรจริงๆการค้าระหว่างประเทศมีมาตั้งนานและในอดีตที่ยุโรปมาล่าอาณานิคมเนี่ยสาเหตุส่วนใหญ่ที่เขาจะต้องล่องเรือไปตามพื้นที่ต่างๆเพื่อไปหาทรัพยากรที่เขาไม่มีการนำเข้าส่งออกทรัพยากรแต่ละพื้นที่แตกต่างกันความต้องการทรัพยากรก็แตกต่างแต่ละประเทศมีรสนิยมในการบริโภคแตกต่างกันข้อนี้น่าสนใจเราพบว่าประเทศ ในแถบยุโรปชอบให้ตัวเองผิวสีแทนสีเหมือนคุณหลายๆคนเนี่ยชอบเลยเป็นคนร่ำรวยเลยผิวสีแทนเนี่ย ถามว่าทำไมอ่ะเพราะที่นู่นมันหนาวมากแดดมันมีน้อยนะครับคนเขาสีซีดอ่ะเขาบอกว่าดูไม่สวยงามเขามาเจอคนเอเชียบ้างเจอคนในแถบอเมริกาใต้บ้างเขาบอกโหคนแบบนี้แหละผิวสีสวยผิวสีแทนชอบในขณะที่บ้านเราไม่เอาไม่ชอบเราบอกเราต้องขาวเท่านั้นนี่คือลักษณะนะมันต่างกันรสนิยมในการบริโภคต่างกันประเทศผลิตสินค้าแต่ละชนิดโดยเสียต้นทุนแตกต่างกันนี้ข้อ3เป็นเรื่องของกระบวนการผลิตนะเขาบอกว่าแต่ละประเทศมีต้นทุนในการผลิตสินค้าที่แตกต่างกัน สินค้าที่เป็นสินค้าพื้นฐานชนิดเดียวกันถ้าเกิดเราสามารถไปลงทุนผลิตในประเทศที่มันมีต้นทุนถูกกว่าการแข่งขันมันก็ดีกว่าเพราะฉะนั้นในปัจจุบันคุณก็พบว่าสินค้าหลายๆอย่างก็ผลิตที่จีนทั้งนั้นแหละเพราะต้นทุนมันถูกกว่านะครับแล้วเกิดการโยกย้ายสินค้าระหว่างประเทศขึ้นอันนี้3อันเนาะเวลาพูดถึง international business หรือการทำธุรกิจหรือการดำเนินธุรกิจระหว่างประเทศมันก็จะมีกิจกรรมหลากหลายครับกิจกรรมแรกที่เราพูดถึงก็คือเรื่องของกิจกรรมทางการตลาดในการดำเนินการทางการตลาดข้ามเขตของประเทศ ผมยกตัวอย่างเรื่องของการส่งออกการส่งออกเป็นกิจกรรมทางการตลาดแบบหนึ่งเป็นเรื่องของการทำเซลล์ขายนะฝ่ายขายนอกจากการส่งออกจะต้องเซลล์หรือขายแล้วต้องทำ marketing ด้วยทำการตลาดด้วยเป็นกิจกรรมทางการตลาดเกิดขึ้นข้ามเขตพรมแดนหรือนอกเขตประเทศนั้นๆนี่คือตัวอย่าง international business นะครับในเรื่องของกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมทางการตลาดในการดำเนินข้ามขอบเขตของประเทศเนี่ยมันมีเรื่องของความรับผิดชอบเพิ่มเติมขึ้นมาหน่อยนะครับบอกว่ากิจกรรมทางการตลาดinternational business เป็นการจัดเตรียมกิจกรรมทางการตลาดมีความสะดวกความเคยชินที่เกิดขึ้นในประเทศแล้วก็ขยายไปยังประเทศอื่นๆข้อนี้น่าสนใจเนาะ เขาบอกเป็นกิจกรรมทางการตลาดที่มีความสะดวกความเคยชินคุณอาจจะเขียนเพิ่มให้หน่อยก็ได้ที่เกิดในประเทศใดประเทศหนึ่งและขยายตัวไปยังประเทศอื่นๆอะไรก็ตามที่เคยฮิตอยู่ในประเทศหนึ่งแล้วเอาขยายตัวไปยังประเทศหนึ่งไอ้แบบนี้เราเรียกว่าเป็นกิจกรรมทางการตลาดระหว่างประเทศหรือถ้าเป็นนิยามมันเรียกว่า international business นะกิจกรรมทางการตลาดที่มีความสะดวกความเคยชินณประเทศใดประเทศหนึ่งแล้วก็ขยายตัวหรือส่งไปยังประเทศอื่นๆที่เกาหลีตอนนี้มีร้านหมูกระทะเต็มไปหมดเลยหมูกระทะที่เกาหลีก็มาจากไหนมาจากบ้านเราเนี่ยแหละในสมัยก่อนเรามีหมูย่างปิ้งย่างเกาหลีเขาไปเอาจากเขามาแล้วก็ adapt เป็นหมูกระทะตอนนี้เกาหลีก็เอาของบ้านเราไปทำที่เกาหลีมีร้านอาหารตามสั่งที่แต่งใช้แก้วน้ำพลาสติกใช้โถน้ำที่เป็นโถน้ำพลาสติกใส่น้ำให้เติมเนี่ยเหมือนไทยเหมือนบ้านเราเป๊ะเลยขายโดยคนเกาหลี ทำขายที่นู่นลักษณะแบบเดียวกัน อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดังในประเทศหนึ่งขยายตัวไปยังอีกประเทศหนึ่งถามต่อไอสิ่งที่มันดังในประเทศหนึ่งแล้วขยายตัวไปยังอีกประเทศหนึ่งคุณคิดว่ามันจะประสบความสำเร็จจริงๆไหมคำตอบคือไม่รู้หรอกมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้ เพราะฉะนั้นมันต้องขึ้นอยู่กับตัวนี้ ขึ้นอยู่กับความแตกต่างทางด้านสภาพแวดล้อมภาษาเวลาวัฒนธรรมไอ้ตัวนี้ส่งผลให้การค้าระหว่างประเทศหรือการทำ international business ประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จนะครับมีกิจกรรมเรื่องของการสนับสนุนการประเมินความพยายามทางด้านการตลาดเดี๋ยวผมค่อยว่ากันนะ เอาอันแรกก่อน เวลาพูดถึง international business เขาก็จะพูดถึงเรื่องกลุ่มการค้าสำคัญสำคัญของโลกครับ ก็บอกว่าในปัจจุบันเรามีการแบ่งกลุ่มการค้าสำคัญสำคัญออกหลายกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกที่คุณน่าจะรู้จักดีนั่นคือกลุ่ม EU กลุ่ม EU คืออะไรอ่ะ กลุ่มสหภาพยุโรป European Union เนาะกลุ่ม EU กลุ่ม EU เกิดการรวมกลุ่มทางด้านเศรษฐกิจ มีการใช้ค่าเงินเหมือนกัน มีกระบวนการทางกฎหมาย มีกระบวนการซื้อขาย มีกระบวนการทางด้านนำเข้าส่งออกเหมือนกัน มีการลดอัตราภาษีเป็นศูนย์ มีการยกย้ายงานระหว่างประเทศได้สะดวกขึ้น ทีนี้ผมอธิบายเพิ่มเติม ประเทศไทยหรืออาเซียนของเราควรจะดูตัว EU เป็นหลักเนาะ EU มีการพัฒนาหรือการเชื่อมโยงประเทศของเขามาตั้งนานแล้ว ในขณะที่คนรุ่นเก่าเขาจะไม่อยากเป็น EU หลาย ๆ ประเทศไม่ต้องการ ประเทศในนอร์ดิก นอร์ดิกคือประเทศตอนเหนือนะ เช่น ฟินแลนด์ สวีเดน นอร์เวย์แบบเนี้ย บอกว่าเขาไม่อยากเป็น EU อ่ะ แต่คนรุ่นใหม่อยากเป็น คนรุ่นเก่าบอกไม่อยากเป็น อยากแยกประเทศเขาบอกสะดวกกว่า คนรุ่นใหม่บอกไม่เอา เราต้องเป็น European นะ นี่คือลักษณะของการรวมกลุ่ม EU รวมกลุ่มเพื่ออะไรครับ เขามีการรวมกลุ่มการค้าระหว่างประเทศเพื่ออะไรทำไมถึงต้องมีการรวมกลุ่มการค้าระหว่างประเทศ เพื่อต่อรอง เพื่อสร้างอำนาจในการต่อรอง เพื่อขยายตลาดอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้รูปแรกที่บอกว่าฝรั่งเศสขายสินค้าในประเทศได้เท่าไหร่ ขยายเพิ่มเติมจะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่นะครับเพื่อเรื่องของอำนาจการต่อรองเพื่อการขยายตลาดนะครับ มี EU อันหนึ่งมีอาเซียนนะครับ AEC นั่นแหละ ASEAN Economic Community นะครับสองอันนี้อยากให้ฟังไว้เอเชียนคือภูมิภาคเอเชีย เวลาอยากจะรู้เอเชียนคืออะไรก็เอเชียนเกมเราแหละอาเซียนคืออะไร10ประเทศแยกกันเรามีการรวมกลุ่มอาเซียนครับ10ประเทศของเราจัดตั้งเรื่องของ community เรื่องของสภาพเศรษฐกิจในการเคลื่อนย้ายสินค้าแบบที่เป็นภาษีเป็นศูนย์ การรวมกลุ่มอาเซียนปุ๊บทำให้ประชากรในกลุ่มนี้มีเพิ่มขึ้นขยายขนาดของตลาดเพิ่มมากขึ้น เราก็คาดหวังกับอินโดนีเซียว่าเฮ้ยอินโดนีเซียมีคนเป็น100 200 ล้านคน ตลาดของเขาคงจะขยาย ประเทศไทยมีคนอยู่ประมาณ 70 กว่าล้านคน สิงคโปร์มีนิดเดียว มาเลมีน้อยหน่อยนะนี่คือลักษณะ เวลารวมกลุ่มกันปุ๊บตลาดมันก็จะกว้างขึ้น เราก็สามารถเทรดหรือซื้อขายสินค้าภายในกลุ่มเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมทำวิจัยตัวนี้อยู่นะเรื่องของอาเซียน แล้วก็พยายามบอกนักศึกษาในกลุ่มอาเซียนบอกว่าอาเซียนกลายเป็นหัวใจสำคัญเหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้อาเซียนกำลังอยู่กึ่งกลางระหว่างนอกเรื่องนิดนึงนะ เวลาพูดถึง international trade ตอนนี้สิ่งที่อยากให้คุณดูคือ trade war การทำสงครามการค้าระหว่าง 2 ประเทศยักษ์ใหญ่ นั่นคือจีนกับสหรัฐอเมริกาไอตัว trade war เนี่ยต่อไปในอนาคตข้างหน้ามันจะทำให้คนในกลุ่มอาเซียนเลือกข้าง ว่าเราจะไปอยู่ข้างไหน อยู่ฝั่งอเมริกาหรืออยู่ฝั่งจีน อนาคตข้างหน้าค่าเงินเยนนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วเงินหยวนจะมาแทน เงิน US ดอลลาร์ที่บอกแข็งค่านะแข็งค่าหนากับยูโรเนี่ยก็จะเริ่มอ่อนค่าลง กลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจ มีนักข่าวคนหนึ่งเขาไปอ่านบทความลีกวนยูประธานาธิบดีของสิงคโปร์พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าสิงคโปร์ต้องระมัดระวังเรื่องของการก้าวเดินว่าจะเลือกข้างฝั่งไหน แล้วคนในอาเซียนมองประเทศไทยต่างกัน เขาบอกว่าเขารู้เลยว่าเวียดนามไม่เอาจีนแน่ๆทำไมเวียดนามถึงไม่เอาจีนเพราะมีปัญหาเรื่องทะเลจีนใต้กันอยู่แถบๆนี้จีนพยายามจะไปครอบครองหมู่เกาะบางหมู่เกาะลาวก็ไม่อยากได้จีนเพราะมีปัญหาเรื่องการค้าอยู่นะพม่าอาจจะอยากได้จีน สิงคโปร์เป็นพันธมิตรกับอเมริกาแน่นอนอยู่แล้ว มาเลเซียยังไม่รู้ แล้วเขาก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องไปห่วงเลย ประเทศไทยเอาตัวรอดได้ เพราะประเทศไทยอยู่ข้างไหนก็ได้ ทำสัญญามาสองข้างเลย ไม่รู้มันแดกดันเราหรือเปล่านะทีนี้นี่คือลักษณะเป็นการรวมกลุ่มเอเปกการรวมกลุ่มเอเปกเป็นการรวมกลุ่มในภาคพื้นมหาสมุทรแปซิฟิกเขาเรียก Asia Pacific Economy Community เป็นการรวมกลุ่มประเทศในกลุ่มภาคพื้น ในกลุ่มที่มีพื้นที่ติดกับมหาสมุทรแปซิฟิก เวลาคุณดูผู้ประชุมผู้นำเอเปกก็จะมีผู้นำของ 20 กว่าประเทศมาจับมือ นี่คือลักษณะเนาะ มีเรื่องของ NAFTA North America Free Trade Agreement หรือ Free Trade Area รวมอยู่ 3 ประเทศครับเม็กซิโก อเมริกาและแคนาดา ไอตัวนี้โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าให้ไปทบทวนดูซิการทำ NAFTA เนี่ยคุ้มค่าไหม ไม่ทำดีกว่าไหมทำไมโดนัลด์ทรัมป์ถึงไม่อยากทำ NAFTA เวลาทำ NAFTA ปุ๊บบริษัทที่ได้ประโยชน์ไม่ใช่บริษัทอเมริกานะเป็นบริษัทญี่ปุ่น บริษัทในเอเชีย บริษัทใน เกาหลี ไต้หวัน อยากจะไปเปิดโรงงานในอเมริกาบอกไม่เปิดหรอกในอเมริกา ไปเปิดที่เม็กซิโกดีกว่า แล้วใช้ระบบโลจิสติกส่งข้ามไป เพราะชายแดนมันติดกัน ต้นทุนการผลิตในเม็กซิโกถูกกว่า แล้วก็บอกว่าส่งเปิดที่เม็กซิโกแหละ แล้วก็ส่งไปที่อเมริกาเหมือนกัน นี่คือรูปแบบ นี่คือลักษณะนะครับ แล้วก็มีการรวมกลุ่มเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ สิ่งสำคัญที่คุณจะต้องดูคือคุณจะต้องเข้าใจแต่ละกลุ่มด้วยนะ ว่าแต่ละกลุ่มคืออะไร อันแรก NAFTA นะ North America Free Trade Agreement นะครับ หรือ Free Trade Area เป็นเรื่องของการรวมกลุ่ม 3 ประเทศนะครับ อย่างที่บอกไป มีเม็กซิโก อเมริกาเหนือ และก็แคนาดา สิ่งที่เขาทำคือเขายกเลิกกำแพงภาษีศุลกากร เพราะฉะนั้น 3 ประเทศนี้ซื้อขายสินค้าระหว่างกันไม่เสียภาษี โดนัลด์ทรัมป์บอกว่ายกเลิกกำแพงภาษี แต่เขาจะตั้งกำแพงจริงๆ และระหว่างชายแดนอเมริกากับเม็กซิโกกันคนอพยพข้ามประเทศมา ยกระดับเรื่องของการเป็นผู้นำโลจิสติกส์สำหรับสินค้าข้ามแดน คุณขีดเส้นใต้สินค้าข้ามแดนไว้หน่อย ในอเมริกาเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี 2000 แล้วนะ 1998 ถึง 1999 พูดถึงเรื่องของสินค้าข้ามแดน เขามีแนวโน้มว่าในอนาคตข้างหน้าการส่งสินค้าข้ามแดน ข้ามแดนคือการขนส่งทางถนนนะ ข้ามด่านชายแดนเนี่ย มันจะมีมูลค่ามากขึ้น ที่ผมอยากให้คุณสนใจเรื่องของการส่งสินค้าข้ามแดนเพิ่มมากขึ้น เพราะเชื่อผมเถอะว่าอีกไม่เกิน 10 ปีข้างหน้า คุณจะเจอโลจิสติกส์สำหรับสินค้าข้ามแดนเยอะมาก ตอนนี้ถ้าเกิดข้างนอกมีอบรมเรื่องของการขนส่งสินค้าข้ามแดนที่ไหน ไปอบรมซะ เพราะว่ามันมีคนเชี่ยวชาญเรื่องนี้น้อยมาก โดยส่วนใหญ่เวลาส่งออก เราเชี่ยวชาญด้านทางเรือ ทางอากาศ นำเข้าส่งออก ออกใบ DO บอกออกใบ Airway Bill ออก BL เก่ง แต่เวลาขนส่งทางถนนข้ามแดนต้องทำนำเข้าส่งออกเหมือนกัน มันใช้เอกสารอะไรบ้างอะไม่รู้เลย นอกจาก invoice แล้วมีเอกสารอย่างอื่นอีกไหมเราคุ้นชินใบ BL Bill of Lading กับการขนส่งทางทะเล เราคุ้นชินใบ Airway Bill การขนส่งทางอากาศ แล้วขนส่งทางถนนมันต้องใช้ใบอะไรอ่ะ เอกสารต้องเป็นยังไง การเคลียร์ภาษีทำไง การผ่านแดนทำไงไอ้ตัวนี้คนรู้น้อยมากนะครับ แล้วผมเชื่อว่าอนาคตข้างหน้ามันขยายตัวแน่ๆ ผมเคยเล่าให้ฟังว่ามีการเชื่อมโยงระหว่างพม่า ไทย ลาว เวียดนาม เป็น West East Corridor เป็นการขนส่งระหว่างฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตก ใช้ข้ามแดนเท่านั้นเลย อันนี้น่าสนใจนะ ตัวต่อมาครับการเปิดเสรีการลงทุนจากต่างประเทศ ใน NAFTA ก็เปิดให้คนจากแคนาดาจากที่อื่นมาลงทุน โดยส่วนใหญ่ใน3ประเทศสามารถลงทุนได้ ทีนี้บริษัทใหญ่ๆในอเมริกาก็ยิ้มสิครับ ก็บอกว่างั้นเขาไปลงทุนที่เม็กซิโก แทนที่จะขยายฐานการผลิตในอเมริกา ปัจจุบันลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยเหมือนกัน เวลาเราทำ AEC เรื่องของการเปิดเสรีการลงทุนจากต่างประเทศบริษัทที่เป็นผู้ประกอบการในบ้านเราก็ไม่ลงทุนไม่ขยายฐานในบ้านเราแล้วไปขยายฐานในพม่าไปขยายโรงงานในเวียดนามในเวียดนามไปขยายโรงงานในลาวในกัมพูชาแทนถามว่าทำไมเป็นงั้นอ่ะค่าแรงถูกกว่าเราใช้ระบบโลจิสติกขนส่งเอานะครับสร้างมาตรฐานพิกัดศุลกากรระเบียบข้อบังคับที่เหมือนกันนะที่นู่นเขาใช้ระบบศุลกากรเหมือนกันใช้ระเบียบข้อบังคับเหมือนกันข้อตกลงเรื่องการขนส่งมาตรฐานตู้คอนเทนเนอร์ใช้ระบบ EDI เชื่อมโยงกันแบบนี้เป็นเรื่องของ NAFTA ที่อเมริกาเขาใช้ EU ครับ ทำลักษณะใกล้เคียงกับ NAFTA เลยแต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือเขาใช้สกุลเงินร่วมกัน European Currency นะครับสกุลเงินยูโรนะก็บอกว่าใช้สกุลเงินร่วมกันใช้สกุลเงินร่วมกันไม่พอใช้ข้อตกลงอัตราภาษีที่เท่ากันคุณวงเล็บไว้หน่อยตัวอัตราภาษีตัวนี้เราเรียกว่า VAT ครับ VAT หรือ GST ก็ได้ภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเอง ที่นู่นภาษีมูลค่าเพิ่มจะเท่ากันเนาะข้อตกลงในการใช้สกุลเงินร่วมกันใช้อัตราภาษีเท่ากันอันที่3ใช้มาตรฐาน ISO เข้ามาจับในกระบวนการผลิตในกระบวนการจำหน่ายสร้างกระบวนการให้มันเป็นมาตรฐานการกำหนดจำนวนทำเลที่ตั้งโลจิสติกครับ hub ต่างๆจุดเชื่อมโยงศูนย์กระจายสินค้าเขาไม่ได้กำหนดแค่ในประเทศนะเขากำหนดทั้งภูมิภาคทั้งกลุ่ม European นะครับระบบโครงข่ายการใช้ยูโรเรลหรือ เส้นทางรถไฟที่วิ่งทั่วยุโรปเนี่ยใช้ร่วมกันเนี่ยจะผ่านจุดไหนบ้างผ่านประเทศไหนบ้างมีอะไรบ้าง แล้วก็ใช้สิ่งอำนวยความสะดวกในระบบโลจิสติกร่วมกันในเขตการค้าใช้เส้นทางร่วมกันใช้กระบวนการขนย้ายร่วมกันใช้ศูนย์กระจายสินค้าร่วมกัน นี่คือ European Union EU แต่ EU ทำแบบนี้แล้วคิดว่าเฮ้ยเศรษฐกิจของเขาจะพัฒนาได้ทำไมเขาถึงต้องตกลงใช้ค่าเงินร่วมกันเดาสิ ประเทศไทยเคยอยากใช้ ค่าเงินสกุลอาเซียนดอลลาร์นะแต่ว่าหลายประเทศค้านหัวชนฝาโดยเฉพาะประเทศไทยค้านเลยบอกไม่เอา สิงคโปร์บอกเอาอาเซียนดอลลาร์เลยแล้วก็ใช้มาตรฐานของเงินสิงคโปร์เป็นเกณฑ์เงินสิงคโปร์ตอนนี้กี่บาทหรือ22 บาทนะผมจำตัวเลขไม่ได้เท่ากับ1สิงคโปร์ดอลลาร์ถ้าเกิดคุณได้เงินเดือน 20,000 เปลี่ยนเป็นอาเซียนดอลลาร์คุณอาจจะได้1,000 เดียว บอกว่าที่ไม่เอาเพราะอะไรครับเพราะว่าบางประเทศค่าเงินก็จะหายไปเลย เขาจะได้เงินน้อยมาก เช่นลาวกัมพูชาเนี่ยแทนที่จะได้เงินเดือนตามมูลค่าที่มันเยอะ ได้เงินน้อยตอนนี้ลาวก็ดีกัมพูชาก็ดีเขาใช้เงิน US ดอลลาร์เป็นหลักนะใช้เงินกีบเขาน้อยมากในลาวถ้าผมไปผมใช้เงินไทยจ่ายได้แบบสะดวกสบายเลยไม่มีปัญหาเลยที่นู่นเขา happy จนกระทั่งเขาต้องติดรณรงค์ให้ใช้เงินกีบซะค่าเงินเขาจะได้แข็งค่าขึ้นใน EU เขาบอกเขาใช้เงินสกุลร่วมกันเพราะว่าเวลาเขาซื้อขายระหว่างประเทศมันจะได้ไม่ต้องเสียอัตราแลกเปลี่ยนไม่ต้องคำนวณครับคิดอัตราซื้อขายเหมือนกันเลย คุณขายกี่ยูโรฉันขายกี่ยูโรเปรียบเทียบกันได้ที่ไหนถูกกว่าที่ไหนแพงกว่าไม่ต้องมีเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาเกี่ยวข้องหลังๆมาการใช้เงินยูโรร่วมกันเนี่ยทำให้หลายประเทศเจ๊งนะเพราะอะไรเพราะเวลาค่าเงินมันตกร่วมกันทั้งหมดมันไม่ได้แยกตกแต่ละประเทศกรีซมีปัญหาทางเศรษฐกิจปุ๊บมันดึงค่าเงินยูโรตกสเปนมีปัญหาทางเศรษฐกิจดึงค่าเงินยูโรตกเยอรมันฝรั่งเศสพยายามอุ้มไว้นี่คือลักษณะเนาะเป็นกระบวนการบ้านเราก็เลยบอกว่าไม่ใช้ก็ดีแล้วเดี๋ยวเกิดวิกฤตต้มยำอีก Free Trade Area ครับ FTA นะครับในบ้านเราสมัยก่อนเราใช้อาเซียนนะเป็นเขตการค้าเสรีอาเซียน ASEAN Free Trade Area หรือ AFTA แต่ตอนนี้ไม่ใช่ AFTA แล้วคุณโน้ตให้ผมนิดนึงตอนนี้เป็น AEC แล้วสมัยก่อนก่อนที่เป็น AEC เราเป็น AFTA มาก่อน AFTA เป็นการรวมกลุ่มของกลุ่มประเทศในภูมิภาคอาเซียนครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนาะได้แก่บรูไนอินโดนีเซียมาเลสิงคโปร์ไทยเวียดนามถ้านับดูไม่ถึง10ประเทศก็บอกมีการรวมกลุ่มกันแล้วก็หลังๆมาประธานสมาคมอาเซียนเนี่ยก็บอกไม่เอาละแค่นี้ไม่พอจะต้องมีการขยายตัวแล้วก็รวมกลุ่มเป็นอาเซียนเป็น AEC ขึ้นมา 2008 เรามีการปรับตัวเราเองให้กลายเป็น AEC แล้วเราก็ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวมั้งที่กระโดดปรับตัวแบบโอ้โหก้าวกระโดดเลยให้เด็กระดับประถมท่องอาเซียนมีกี่ประเทศอะไรบ้างศึกษาเรื่องของภาษาต่างๆวัฒนธรรมต่างๆในขณะที่ประเทศอื่นไม่สนใจในขณะที่มหาวิทยาลัยบ้านเราก็ปรับการเปิดเรียนเป็นอาเซียนด้วยตอนนี้หลายมหาลัยบอกไม่เปิดเรียนเป็นอาเซียนแล้วเปิดเรียนเหมือนเดิมแล้วไงเนาะนี่คือรูปแบบนอกจากอาเซียนเราก็จะมี Asia Pacific Economic Cooperation นะครับหรือ APEC เป็นการร่วมมือกันของประเทศในกลุ่มอาเซียนแล้วก็ประเทศที่อยู่ใน ที่มีพื้นที่ติดกับมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับมีเป้าหมายร่วมกัน ขจัดเรื่องของ trade tariff นะครับเรื่องของการปกป้องทางการค้าส่งเสริมการค้าเสรีขจัดความขัดแย้งทางการค้านะปัญหาก็คือในการรวมกลุ่ม APEC เนี่ยเราพบว่าเราเน้นและด้านการค้าเป็นหลักส่วนการเมืองการปกครองก็มีลักษณะที่แยกจากกันนะครับ